สวัสดีค่ะ กุ้งจาก Wealth Property บี เค เค นะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน BIANCO ค่ะ บ้านหลังใหม่ล่าสุดของเราณลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ บ้านสีขาวที่เรียบหรูดูดีที่สุดค่ะ บ้าน BIANCO at ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีครัวที่กว้างมากๆเลย เดี๋ยวมาชมสวนกันนะคะ โซนนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือแกลเลเวียเลื้อยสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็ดูแลง่ายมากเลยทำให้บ้านแบบดูให้โทนเหมือนอยู่เมืองนอกนะคะ ส่วนนี้จะ connect กับพื้นที่สวนแบบนี้นะคะ กุ้งใช้สวนกรวดทั้งหมดเพื่อให้ดูแลง่ายนะคะ มีอ่างน้ำนกตรงนี้ connect มาตรงนี้ค่ะ ดื่มกาแฟกันไหมคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตัวห้องรับแขกของเราเองนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกที่ยังมีความเท่ ใช้โซฟาหนังแท้นะคะ แล้วก็รวบรวมความเท่หลายๆอย่างไว้ด้วยกันนะคะ กุ้งจะ มีจุดชมของบ้านนะคะสำหรับไปดูวิวนอกหน้าต่างแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบวาดรูปกุ้งบอกเลยมุมนี้เป็นมุมที่เหมาะมากเลยหรือว่าจะใช้ทานกาแฟยามเช้าก็ได้นะคะ ส่วนนี้จะทอดยาวไปยังหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเราก็จะมองเห็นมุมสวนตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราปูด้วยพื้น เอส พี ซี ทั้งหมดเลยนะคะ ลายก้างปลาทำให้ยิ่งแบบดูทันสมัยแล้วก็มีความหรูหรามากขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ มาดูห้องน้ำกัน เป็นห้องน้ำที่เท่มากๆเลย แล้วก็เป็นสไตล์ของกุ้งก็คือกุ้งจะชอบทำประตูสไลด์แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนั่นเองนะคะ เข้าสะดวกนะคะ เข้ามาในนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นห้องน้ำที่ยังคงคอนเซปต์ความเท่ไว้ทุกอณูจริงๆนะคะ เราใช้กระจกลายไม้เข้าไปช่วยตกแต่งให้บ้านมีความเท่แล้วก็คุมโทนด้วยสีเทา สีขาวนะคะ แล้วก็สีดำช่วยทำให้บ้านมีความเท่มากขึ้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่เลย ซึ่งมีตัว rain shower เรียบร้อยนะคะ อ่าโอเค จากตัวห้องน้ำตรงนี้ ขออนุญาตพาไปดูห้องครัวกันค่ะ ก็จะเป็นบ้านที่มีห้องครัวใหญ่มากนะคะ ต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเขามีกระจกกั้นตรงนี้แล้วก็มีประตูบานเล็กๆด้วย ซึ่งมันทำให้บ้านอ่ะมันดูอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกุ้งก็จะออกแบบให้ตัวบ้านนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวที่ยาว แล้วก็มีส่วนของเตรียมอาหารนะคะ จะมี sink มี hood มีเตา มีส่วนเตรียมอาหารที่ค่อนข้างกว้างเลย สังเกตดูว่าครัวของเราเนี่ยจะกว้างมากๆเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ ส่วนตรงนี้ เราออกแบบไว้เป็นมุมทานกาแฟเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะตั้งโต๊ะทานอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีมุมสำหรับติดตั้งตู้เย็นให้เรียบร้อยเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นล่างนะคะ บริเวณนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ แต่กุ้งดีไซน์ไว้ให้เป็นมุมทานอาหารเล็กๆง่ายๆนะคะ ในครัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค เราขึ้นไปดู ชั้นสองกันนะคะ ตัวบันไดกับพื้นชั้นสองทั้งหมดเราปู เอฟ พี ซี นะคะ แล้วก็ราวบันไดสวยมาก กุ้งบอกเลยว่าตัวนี้กุ้งดีไซน์ให้มันมีความ modern นะคะ มีความทันสมัย ช่องบันไดก็คือจะกว้างนะคะ ที่สำคัญคือเรามีไฟที่เท่มากๆเลยอยู่ข้างบนนะคะ อย่างที่บอกคือเวลากุ้งทำบ้านนะคะ กุ้งจะดู mood and tone ของบ้านแล้วก็สไตล์ให้เข้ากับตัวบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไฟหรือราวบันได ก็จะต้องมีความ smooth กลมกลืนไปกับตัวบ้านด้วยนะคะ ข้างบนมีสามห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนี้เลยค่ะ เป็นห้องนอนที่มีขนาดกำลังดีนะคะ บ้านหลังนี้เราจะติดแอร์ให้หมดเลยนะคะ ทั้งสามตัว แล้วก็มีห้องนั่งเล่นข้างล่างด้วย เพราะฉะนั้นคุณได้แอร์ไปเลยค่ะสี่ตัวนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ สามารถใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายเลย ถัดจากตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำตรงกลางหนึ่งห้อง นี่เข้ามาดูเลย อันนี้เราใส่กระจกเป็น แอล อี ดี ให้นะคะ ก็ต้องบอกว่าบ้านเราก็ยังคงความเท่อยู่นะคะ ทุกอย่างก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เขามีความเท่นะคะ อ่างล้างมือค่ะ กว้างๆแบบนี้เลย ใช้งานได้สะดวกนะคะ กระจกก็จะเป็น แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะกว้างมากเลยแบบนี้นะคะ ดู space กว้างมาก อันนี้สามารถแบบทำ walk-in closet ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้เขาจะมีส่วนที่ connect กับหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะลมเย็นมากๆเลย เขาก็จะมีระเบียงแบบนี้เลย รับอากาศยามเช้าได้ แล้วก็รับลมเย็นได้ทุกวันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็ connect กับสวนแบบนี้เลย สวยมาก เราชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลย เราชอบแกลเลอรี่มากเลย เราลงจากชั้นสองมานะ แล้วเราอยากใช้พื้นที่สวนนะ กุ้งบอกเลยว่า กุ้งดีไซน์บ้านนี้ไว้เนี่ย เพื่อให้สามารถแบบว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกพื้นที่จริงๆนะคะ โซนนี้จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ แบบนี้ ก็ area ตรงนี้จะ connect กับครัวใช่ไหมคะ มันจะเป็นส่วนซักล้างแบบนี้นะคะ มีปั๊มน้ำแท่งน้ำแล้วก็มีสำหรับเครื่องซักผ้าด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น area พิเศษค่ะ คือเราตั้งโต๊ะทานกาแฟยามเช้า น่ารักน่ารักได้เลย แล้วก็ใช้เป็นที่ตากผ้าได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหลังคาใส ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ connect กับสวนแบบนี้เลย สวยมาก กุ้งอยากให้แบบตอนเช้าเราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับนั่งจิบกาแฟด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสวนที่เราดีไซน์ connect กับสวนหลังบ้านเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เป็นแกลเลอเวียเลื้อยสีเหลืองนะคะ นี่เขามีดอกนี้ด้วย เดี๋ยวเขาจะออกดอกสีเหลืองฟูทั้งต้นเลยนะคะ แล้วก็กุ้งดีไซน์ให้มีน้ำพุแบบนี้น่ารักน่ารัก เสริมฮวงจุ้ยนะคะ เข้ากับสไตล์ของบ้านทั้งน้ำนกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี connect กับสวนนั่งเล่นแบบนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งโต๊ะ ไว้ทานบาร์บีคิวแล้วก็มีปาร์ตี้เล็กๆกันหน้าบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีลูกเล็กๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น area ที่ลูกสามารถนั่งเล่นได้นะคะ อย่างปลอดภัย แล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์ด้วย แล้วก็ต้นไม้สวยๆนะคะ ต้นไม้ที่เราลงทุกต้นจะไม่มีหนามนะคะ แล้วก็ดูแลง่าย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนหินทำให้เราอ่ะไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะ maintenance เหมือนกับพวกที่เป็นสนามหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนของเราอ่ะก็จะสวยอยู่นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายทุกต้นเลย อันนี้กุ้งเลือก เองทุกต้นเลยนะคะ ก็เวลาที่เรามีเวลาว่างกลับจากที่ทำงานนะคะ หรือตอนเช้าที่เราตื่นมาเนี่ย ถ้าเราอยากได้มุมทานกาแฟเช้าๆนะ มุมนี้เป็นมุมที่เหมาะมากเลย คือมีทั้งต้นไม้ มีน้ำพุ มีมุมสวนสวยๆนะคะ แล้วก็ลานหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ก็ชงกาแฟอุ่นๆขึ้นมาทานตอนเช้านะคะ บ้าน BIANCO at ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ เป็นบ้านที่สวยเท่มากๆเลยกุ้งอยากจะบอกว่าให้รีบมาจองนะคะ เพราะว่าอยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ ยังไงรีบติดต่อเพจด่วนเลยนะคะ Wealth Property บี เค เค บ้านรีโนเวท luxury ในราคาที่คุณเข้าถึงได้ค่ะ